สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมเดอะมูนและวันนี้ผมก็มีหนังเรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้ฟัง นั่นก็คือชื่อเรื่องว่า Deliver Us เมื่อแม่ชีแห่งคอนแวนต์ที่ห่างไกลบอกว่าตั้งครรภ์ได้บริสุทธิ์วาติกันก็เลยส่งทีมนักบวชไปสอบสวนด้วยความกังวลเกี่ยวกับคำทำนายโบราณที่ว่าผู้หญิงจะให้กำเนิดลูกฝาแฝดคนหนึ่งคือพระเมสสิยา และอีกคนหนึ่งก็คือต่อต้านพระคริสต์และนี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด เริ่มต้นขึ้นมาด้วยเสียงร้องไห้ที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัว จากเหตุการณ์เลือดสาดเพราะว่าหัวที่ถูกตัดเหล่าบาทหลวงและก็แม่ชีที่รับใช้พระผู้เป็นเจ้ากำลังถูกสังหารอย่างเลือดเย็น ร่างไร้ศีรษะของพวกเขาที่เปลือยเปล่า เปิดเผยเห็นรอยสักที่เป็นคำทำนายเกี่ยวกับทารกแฝดที่จะนำมาซึ่งวันสิ้นโลก ก่อนที่ชายชุดดำจะไล่แผ่นหนังข้างหลังที่มีแต่รอยสักที่ถ่ายทอดมาเป็นเวลานับพันปี ก่อนจะส่งให้พอลบาทหลวงที่เป็นผู้นำในการกระทำครั้งนี้ พร้อมกับนำมันมาร้อยเรียงกัน เพื่อถอดความเนื้อหาที่ถูกบันทึกไว้ตัดภาพมาที่โบสถ์แห่งหนึ่งเหล่าแม่ชีกำลังนั่งทานอาหาร ซึ่งในขณะที่ซิสเตอร์ยูเลียกำลังตั้งซุปก็มีซิสเตอร์อีกคนหนึ่งพูดแทรกขึ้นมา เธอแน่ใจเหรอว่าจะกินซุปสีแดงที่คล้ายกับเลือดนี่ ยูเลียก็เลยถามกลับว่าเธอต้องการจะสื่ออะไร เธอก็เลยตอบมาว่าเป็นเพราะว่าทุกคนรู้ดีว่ามันมีอะไรเกิดขึ้น ก่อนที่จะนอนซิสเตอร์ยูเลียก็ไม่ลืมหน้าที่สำคัญอย่างหนึ่งของเธอ ก็คือการเป็นพยาบาลดูแลแม่ชีคนหนึ่งที่บาดเจ็บ เธอเย็บแผลและก็ทำแผลกับแม่ชีคนหนึ่ง ก่อนที่จะเข้านอนในคืนนั้น ขณะที่กำลังนอนหลับ เธอก็ฝันถึงภาพที่น่าสยอง เหตุการณ์ที่พระกับเหล่าแม่ชีโดนตัดคอ และก็แล่เนื้อหนังที่มีแต่รอยสักพร้อมกับเอามาร้อยเรียงต่อกัน เธอตื่นขึ้นมาจากความฝันด้วยความหวาดกลัว พร้อมกับรู้สึกอยากอาเจียน ก่อนจะรีบไปห้องน้ำแล้วก็อ้วก และตอนนั้นเธอก็ยังคงจำภาพฝันประหลาดนั้นได้ดี เธอมายังหน้าพระแท่นของรูปปั้นพระแม่มารี ก่อนจะพบว่ารูปปั้นนั้นมีน้ำตาไหลออกมา และตอนนั้นเธอก็รู้สึกปวดท้องอย่างหนัก บนฝ่ามือของเธอนั้นมีแผลคล้ายกับโดนตอกทั้งสองข้าง นั่นทำให้เธอหวีดร้องออกมาอย่างสุดเสียงด้วยความเจ็บปวด ต่อมาณวิหารเซนต์ปีเตอร์ ประเทศรัสเซีย พระคาร์ดินัลเรียกบาทหลวงอย่างฟอกที่เป็นหนึ่งในพระที่มีชื่อเสียงด้านการไล่ผี และก็มีวิทยานิพนธ์เกี่ยวกับศาสนา ครั้งนี้เขาถูกแม่ชีคนหนึ่งที่เจาะจงเรียกมา เพื่อที่จะพูดถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับซิสเตอร์ยูเลีย แม่ชีที่กำลังตั้งท้องฝาแฝดอย่างมีเงื่อนงำ แต่ฟอกก็ปฏิเสธจะรับงานนี้ เพราะเขาต้องการจะออกจากการเป็นบาทหลวง เพราะว่าตอนนี้เขากับลอร่าแฟนสาวคนสวยของเขากำลังตั้งครรภ์ซึ่งถ้าเขายังคงอยู่ในฐานะบาทหลวงนั้น มันจะดูไม่ค่อยดีสำหรับพวกเขา ฟอกนั้นรักและก็ต้องการจะอยู่กับลอร่าอย่างเป็นครอบครัว พร้อมกับวางแผนในการใช้ชีวิตที่แคนาดา แต่ด้วยครั้งนี้ประวัติของซิสเตอร์คนนั้นดูจะผ่านเรื่องราวร้ายๆมาไม่น้อย เพราะว่าเธอนั้นโดนทารุณมาอย่างหนัก รอยแผลเป็นบนร่างกายที่มีมากมาย ลอร่าแฟนสาวของฟอกที่ได้อ่านแฟ้มประวัติของซิสเตอร์ยูเลีย เธอก็รู้สึกสงสารซิสเตอร์คนนี้ ก็เลยบอกให้ฟอกแฟนหนุ่มของเธอเนี่ยไปช่วยเธอซะ แต่ฟอกก็ไม่เห็นด้วย เขาคิดว่าถ้าหากครั้งนี้เขายอมทำตาม ก็จะทำให้เขาเนี่ยออกจากการเป็นบาทหลวงได้ยากขึ้น แต่ลอร่าเนี่ยก็ยืนยันให้เขาไปพบกับซิสเตอร์คนนี้ บนรถไฟที่มุ่งหน้าไปสู่โบสถ์ที่ซิสเตอร์ยูเลียอยู่ ฟอกก็เดินทางมาถึงที่นี่ ทั้งที่อากาศหนาวเย็นและก็ปกคลุมไปด้วยหิมะ เมื่อมาถึงเขาก็เจอกับพระคาร์ดินัลของโบสถ์แห่งนี้ พระคาร์ดินัลบอกกับเขาว่าซิสเตอร์ยูเลียนั้นไม่ยอมให้การหรือพูดกับใครสักคนเลย และต้องการจะพูดแค่กับฟอกเท่านั้น ก่อนที่พระคาร์ดินัลจะพาเขาไปดูรูปปั้นของพระแม่มารี ที่มีน้ำตาไหลออกมาคล้ายกับพระแม่กำลังร้องไห้ ก่อนที่บาทหลวงพอจะเข้ามา พระคาร์ดินัลก็แนะนำให้ฟอกได้รู้จัก บาทหลวงพอคืออีกคนหนึ่งที่จะเข้ามาสืบสวนหาความจริงเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วย และแล้วในที่สุดฟอกและก็ซิสเตอร์ยูเลียก็ได้เจอกัน เขาทักทายเธอด้วยภาษาของเธอ แต่เธอก็ทักทายเขาด้วยภาษาอังกฤษ เขาไม่รู้ว่าเธอพูดอังกฤษได้ เขาก็เลยถามเธอว่าทำไมเธอถึงพูดได้ และเธอก็ตอบว่านั่นเป็นเพราะว่าเธอจำเป็นต้องพูดกับเขา มันคือเหตุผลเดียวที่ทำให้เธอนั้นพูด และก็สื่อสารภาษาอังกฤษได้ เขาถามเธอว่าเพราะอะไรเธอถึงเรียกเขามาที่นี่ เธอบอกว่านี่ไม่ใช่เพียงเพราะว่าเธอเรียกเข้ามา แต่ว่าทั้งหมดนี้มีเหตุผล และคนที่ทำทุกอย่างให้เกิดขึ้นก็คือพระเจ้า ก่อนที่พวกเขาจะพูดกันจบ อยู่ๆก็มีแม่ชีคนหนึ่งเข้ามาขัดจังหวะ และก็รีบเอาตัวของซิสเตอร์ยูเลียออกไป เมื่อการคุยกันจบลง พระคาร์ดินัลก็เรียกเขามาพบ เพื่อให้ดูบรรดาภาพของแผ่นหนังรอยสักที่บันทึกคำทำนายเกี่ยวกับการตั้งท้องของซิสเตอร์ยูเลีย และข้อมูลมากมายที่เขาได้เก็บรวบรวมมา มันถูกบันทึกไว้หลายภาษา ที่มันได้บันทึกเกี่ยวกับการตั้งครรภ์ของหญิงสาวพรหมจรรย์ที่อาจทำให้เกิดบุตรคนหนึ่งดีบุตรคนหนึ่งร้ายก่อนที่พี่ชายที่ชั่วร้ายจะได้เรียนรู้ที่จะรัก เขาพยายามจะฆ่าน้องชายของเขา ซึ่งนั่นก็คือสิ่งที่คำทำนายบอกไว้สำหรับฟ็อกที่ไม่เชื่อคำทำนายนี้นัก เขาคิดว่าการได้พูดคุยกับยูเลียในวันนี้ เธอควรจะได้อยู่ที่โรงพยาบาลเพื่อรักษาตัวจากอาการทางจิตมากกว่า แต่พระคาร์ดินัลก็เห็นต่าง หมอก็ลงความเห็นไม่ต่างจากฟ็อกที่คิดว่ายูเลียนั้นเห็นภาพหลอนและก็ป่วยทางจิต หมอก็ให้ยากับเธอไปแล้ว แต่ว่าสำหรับเขาสิ่งที่ยูเลียเห็น เขาเชื่อว่านั่นเป็นนิมิตจากพระผู้เป็นเจ้าตัดภาพมาที่ยูเลียที่กำลังนอนอยู่จู่ๆเธอก็รู้สึกถึงบางอย่างในท้องของเธอ เธอได้ยินเสียงลูกของเธอที่พยายามจะพูดกับเธอ ท้องของเธอที่บูดเบี้ยวไปมาทำให้รู้ว่าตอนนี้ทารกในครรภ์ทั้งสองอาจจะกำลังต่อสู้กันอยู่ และในตอนนั้นบาทหลวงพอก็เข้ามา เมื่อเธอเห็นพอเธอก็ส่งเสียงดังลั่นทำให้ฟอกนั้นได้ยิน แต่ว่าก็ถูกพระคาร์ดินัลดึงความสนใจไว้ ต่อมาเสียงของเธอก็เงียบลง เพราะว่าพอสั่งให้ลูกน้องจับตัวเธอไว้ และก็ฉีดยาสลบให้กับเธอ ก่อนที่จะเอาตัวเธอไป เขาที่ตอนนี้ออกจากห้องพักและก็เดินมายังโถงทางเดิน ก็รู้สึกเหมือนกับมีใครบางคนเดินผ่านหลังไป เงาเปลือยเปล่าของหญิงคนนั้นเดินผ่านเข้าไป ฟอกที่ได้ยินบางอย่างดังขึ้น เขาก็เดินไปหาต้นทางของเสียงแล้วก็พบว่าเป็นเสียงของประตูที่ถูกลมพัด ก่อนจะเหลือบไปเห็นซิสเตอร์ยูเลียที่ไร้เสื้อผ้า และก็เดินไปยังบ่อน้ำที่เป็นน้ำแข็ง เขาก็เลยวิ่งเข้าไปเพื่อจะห้ามเธอ แต่ก็ไม่ทันการเมื่อเธอน่ะลงไปแล้ว ฟอกตามลงไปก่อนจะดำน้ำหาเธอแต่ก็ไม่เจอ และเมื่อเขาเงยหน้าขึ้นมาก็พบกับร่างของเด็กทารกสองคนที่ลอยอยู่บนน้ำพร้อมกับเสียงกรีดร้องของยูเลียที่ยืนข้างเขา ก่อนที่เขาจะตกใจตื่นขึ้นมาและก็พบว่านั่นเป็นเพียงแค่ความฝัน และก็ต้องตกใจอีกครั้งหนึ่งกับแม่ชีชราคนนั้นที่เดินละเมอมาห้องเขา ฟอกพาแม่ชีคนนั้นกลับมายังห้องนอนของเธอ เขาเห็นว่าเธอจับจ้องไปนอกหน้าต่าง เมื่อเขามองไปก็พบว่ามีห้องห้องหนึ่งที่ถูกเปิดไฟและก็มีคนเดินอยู่ในห้องนั้น เขาเดินไปยังห้องนั้นก่อนจะได้ยินเสียงของพระคาร์ดินัลและก็บาทหลวงพอกำลังคุยกัน ถึงเรื่องการทำแท้งลูกของซิสเตอร์ยูเลีย เพราะพอลเนี่ยไม่อาจจะปล่อยให้เด็กที่มาจากปีศาจเกิดออกมาได้ และก็ทำลายโลก พระคาร์ดินัลที่ไม่ค่อยเต็มใจและก็เห็นด้วย แต่ว่าต้องจำใจปล่อยเรื่องนี้ให้เกิดขึ้น ทางฝั่งของฟอกก็ไม่ตกใจมากกับสิ่งที่เขาได้ยิน เมื่อพอออกจากห้องนั้นฟอกก็เกือบถูกจับได้ว่าแอบฟังอยู่ ก็เลยรีบหลบหลังเสา ก่อนจะเข้าไปยังห้องนั้น เมื่อพอไปไกลแล้วเขาก็เข้ามาโวยวายกับพระคาร์ดินัลเรื่องที่จะฆ่าแฝดทั้งสองคนนั้นฟ็อกไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับยูเลียแม้แต่น้อยเธอเป็นเพียงแค่เด็กสาวคนหนึ่งที่เคยเผชิญชีวิตที่ยากลำบากและตอนนี้ลูกของเธอก็คือสิ่งที่เธอต้องการเป็นสิ่งที่เธอคิดว่านี่คือของขวัญและก็บุตรของพระเจ้าที่ประทานมาให้เธอพระคาร์ดินัลได้ยินแบบนั้นก็เลยเปลี่ยนความคิดก่อนที่จะเตรียมพายูเลียเนี่ยหนีไปจากนี่เพราะบาทหลวงพอเริ่มทำพิธีมิสซาดำแล้วฟ็อกที่เข้าไปในพิธีก็โดนพอเนี่ยจับได้และก็ใช้มีดแทงไปที่ท้องเขาโชคดีที่ว่าเขายังพอมีแรงสู้กลับก่อนจะใช้ไม้กางเขนที่วางอยู่ขัดกลอนประตูไว้และก็รีบไปที่รถที่พระคาร์ดินัลเตรียมไว้แต่เพราะว่าไม่ได้คิดแผนให้ถี่ถ้วนพวกเขาก็เลยต้องมาเจอกับปัญหาที่ประตูเนี่ยถูกล็อกไว้อย่างหนาแน่นจนไม่สามารถจะออกไปได้เลยต้องเปลี่ยนแผนและก็วิ่งหนีแทนซึ่งก็มีพอคอยไล่ยิงอยู่ด้านหลังพวกเขามาถึงรถอีกคันหนึ่งที่จอดไว้ไม่ไกลมากนักจนสามารถหนีมาได้พวกเขาตั้งใจจะหนีไปที่กรุงเคียฟแต่พระคาร์ดินัลก็ไหวตัวทันและก็รู้ว่าพอต้องคอยแกะรอยตามหาพวกเขาแน่ๆก็เลยตัดสินใจขึ้นรถไฟขบวนที่มุ่งหน้าสู่รัสเซียแทนโดยฟ็อกได้โทรหาลอร่าแฟนเขาแล้วก็นัดให้เธอไปเจอกันที่ทาลินเมื่อขึ้นรถไฟมาได้ด้วยพิษของบาดแผลก็ทำให้ฟ็อกไร้สติสุดๆในตอนนี้เขาไม่สามารถทำอะไรได้ก่อนจะสลบไปและก็ตื่นขึ้นมาอีกครั้งด้วยเสียงร้องของยูเลียที่ปวดท้องจะคลอดลูกแฝดแล้วพระคาร์ดินัลพยายามจะให้เธอผ่อนคลายลงและเขาก็สามารถรับมือกับสถานการณ์ได้อย่างดีจนเด็กทั้งสองคนออกมาแต่เด็กทั้งสองคนกลับไม่ร้องไห้ยูเลียก็เลยคิดว่าลูกของเธอจะไม่รอดพระคาร์ดินัลก็พยายามจะสวดบทอ้อนวอนต่อพระเจ้าส่วนสติของฟ็อกนั้นก็หมดไปแล้วในเช้าวันต่อมาฟ็อกก็ตื่นขึ้นและก็พบว่าเด็กทั้งสองคนอยู่ในอ้อมกอดของคนเป็นแม่และก็พระคาร์ดินัลก่อนจะมีพนักงานบนรถไฟเข้ามาเพื่อถามหาตั๋วแต่เมื่อพนักงานจ้องมองไปที่เด็กทารกคนหนึ่งเขากลับเงียบไปแล้วก็หันหลังพร้อมกับใช้หัวตัวเองโขกหน้าต่างจนเลือดอาบหน้าก่อนจะหันมากรีดร้องจนฟ็อกนั้นสะดุ้งตื่นจากฝันเป็นอีกครั้งหนึ่งที่เขาฝันแปลกๆก่อนจะพบว่าเด็กทั้งสองคนคลอดออกมาอย่างปลอดภัยเขาถามกับยูเลียว่าตั้งชื่อหรือยังยูเลียเนี่ยก็บอกชื่อของลูกฝาแฝดของเธอคนพี่มีชื่อว่าซามูเอลและคนน้องชื่อว่าเจคอบจากนั้นเมื่อรถไฟมาถึงที่หมายโดยที่ไม่รู้เลยว่าบาทหลวงพอมาดักรอพวกเขาอยู่เขารอจนคนลงจากรถไฟไปหมดแต่ก็ไม่เจอกับทั้ง3คนเลยและเรื่องนี้จะต้องชมพระคาร์ดินัลที่ไหวตัวทันฟ็อกยูเลียพระคาร์ดินัลและก็แฝดกำลังรอลอร่าอยู่ในร้านอาหารร้านหนึ่งไม่นานนักลอร่าก็มาถึงเธอตกใจกับสภาพของฟ็อกที่บาดเจ็บอาการเขาดูแย่มากก่อนที่ลอร่าจะพาทุกคนไปยังบ้านกลางป่าของปู่เธอซึ่งนั่นก็เป็นที่ที่ลอร่าโตมาและก็ใช้เวลาอยู่กับปู่ของเธอในวัยเด็กบ้านหลังนี้ก็เปรียบเสมือนกับเป็นหลุมหลบภัยชั้นดีเพราะปู่ของเธอเริ่มมีความคิดแปลกๆก่อนตายเกี่ยวกับวันสิ้นโลกที่นี่ก็เลยถูกเตรียมไว้เพื่อวันนั้นภายในบ้านหลังนี้มีแต่หนังสัตว์ขนสัตว์รวมถึงสัตว์สตาฟมากมายลอร่าก็บอกว่าก่อนจะเสียปู่ของเธอเนี่ยหมกมุ่นอยู่กับการล่าสัตว์บางอย่างที่นี่ก็เลยมีอุปกรณ์สำหรับล่าสัตว์มากมายนั่นเลยทำให้พระคาร์ดินัลตื่นเต้นไม่น้อยเพราะเขาเติบโตมากับการล่าสัตว์ก่อนที่เขาจะถามว่าปู่ของเธอตายเพราะว่าอะไรเธอเงียบไปและก็เงยหน้ามองไปที่คานไม้เหมือนจะบอกว่าปู่ของเธอนั้นฆ่าตัวตายลอร่าก็บอกด้วยน้ำเสียงที่มีแต่ความเศร้าว่า มันไม่น่าพูดถึงเท่าไหร่หรอกก่อนที่เธอจะพาทุกคนมายังห้องพักเมื่อมาถึงยูเลียก็เห็นเปลของลูกเธอที่วางอยู่ซึ่งก็เป็นภาพเดียวกับในนิมิตของเธอทำให้เธอรู้ทันทีว่าทุกอย่างเป็นไปตามประสงค์ของพระเจ้าสำหรับเธอตอนนี้ลอร่าก็เปรียบเสมือนกับนางฟ้าของเธอและก็ลูกในคืนนั้นระหว่างที่ลอร่าออกไปคุยโทรศัพท์ที่ดูเหมือนจะมีปัญหาบางอย่างจนเธอไม่สามารถจะค้างที่นี่ได้ทางฝั่งของยูเลียก็มาทำแผลให้กับฟ็อกจนเสร็จเป็นเวลาเดียวกับที่ลอร่าเข้ามาบอกกับฟ็อกว่าที่โรงงานของเธอนั้นมีปัญหาและเธอจำเป็นต้องเข้าไปดูเองฟ็อกเสียดายที่ว่าเธอเนี่ยไม่ได้อยู่กับเขาแต่ว่าเขาก็ดีใจก่อนที่เขาจะบอกเธอเรื่องที่ย้ายไปอยู่แคนาดาเขาตัดสินใจจะไปจากที่นี่หลังจากเรื่องนี้จบลงนั่นทำให้เธอดีใจมากก่อนจะบอกลากันในเช้าวันต่อมาฟ็อกตื่นขึ้นมาพร้อมกับเห็นเสื้อผ้าที่ถูกจัดเตรียมไว้เขาลงมาด้านล่างพร้อมกับที่ยูเลียทำอาหารให้เขากินและก็ขอบคุณที่เขาพาเธอมาที่นี่เธอบอกกับเขาว่าเธอมีความสุขมากที่ได้มาที่นี่และก็เป็นความสุขที่เธอนั้นไม่เคยมีมาก่อนเธอรู้สึกสงบอย่างที่ไม่เคยเป็นเมื่อทานมื้อเช้าเสร็จฟ็อกก็เดินมาข้างนอกเขาเข้ามาในสวนป่าและก็พบว่ามีแหดักสัตว์ที่มีลูกกวางติดอยู่เขาพยายามจะช่วยมันและสุดท้ายก็สามารถช่วยได้แต่แล้วเสียงของพระคาร์ดินัลก็ดังขึ้นพร้อมกับบอกเขาว่าเขาเพิ่งปล่อยอาหารของเราไปเพราะพวกเราต้องการเนื้อสัตว์และนี่คืออาหารของพวกเราและเขาก็บอกว่าเขาเจอแผนที่กับดักของปู่ลอร่าทำให้รู้ว่าตรงไหนบ้างที่มีกับดักสัตว์โดยที่มีรอย mark ไว้กับต้นไม้ซึ่งเขารู้สึกเป็นอิสระอย่างมากและก็เป็นความรู้สึกที่ดีที่ไม่ได้เจอมันมาเป็นเวลา 20 ปีแล้วก่อนจะเอ่ยชวนฟ็อกให้ออกมาตามหากับดักที่เหลือด้วยกันตัดภาพมาที่บาทหลวงพอลเขากำลังตามหาตัวของลอร่าอยู่ที่เขานั้นได้ข้อมูลมาจากการบุกเข้ามาในห้องของฟ็อกและก็ได้เจอกับบันทึกและก็รูปภาพของลอร่าเขาก็เลยมาตามหาเธอที่บริษัทแต่ก็ไม่เจอก่อนจะบุกเข้ามาเก็บข้อมูลเพื่อจะหาที่อยู่ของลอร่าทางฝั่งของพระคาร์ดินัลที่กำลังแล่เนื้อกวางที่เขาจับมาได้อย่างชำนาญเพื่อที่จะนำเนื้อของมันมาเป็นอาหารทางด้านของฟ็อกและก็ยูเลียที่ตอนนี้กำลังรอทานมื้อเย็นอยู่ยูเลียก็ขอดูแผลของเขาและก็พบว่าแผลนั้นหายสนิทอย่างที่ไม่น่าจะเป็นก่อนทั้งสองคนจะสบตากันและก็มีความรู้สึกแปลกๆเกิดขึ้นแต่ไม่นานพระคาร์ดินัลก็เข้ามาทำให้ทั้งสองคนแยกจากกันในดินเนอร์มื้อนั้นพระคาร์ดินัลก็ได้เอาแผ่นหนังที่ถูกบันทึกเรื่องราวของเด็กแฝดมาไว้และเขาก็เจอมันในชั้นใต้ดินของบ้านหลังนี้ซึ่งเป็นเรื่องคำทำนายที่สอดคล้องกับสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นการเกิดในรัสเซียทั้งการคลอดบนขบวนรถไฟและการเข้ามาอยู่ที่บ้านหลังนี้ท่ามกลางป่าเขารวมถึงพูดถึงการตายเพื่อจะฟื้นคืนชีพมาและก็เป็นพ่อแม่ของเด็กทารกนั้นเป็นคำทำนายที่แปลกมากๆแต่เขาก็เชื่อว่าทุกอย่างเป็นไปตามคำทำนายซึ่งก็เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของคำทำนายทั้งหมดแต่คำทำนายเหล่านี้จะเป็นจริงหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับบาทหลวงฟ็อกและก็ซิสเตอร์ยูเลียเสร็จจากมื้อค่ำฟ็อกก็มายังห้องใต้ดินเพื่อจะหาของแต่ไฟในห้องนั้นเหมือนจะเสียเขาที่กำลังหาของอยู่ด้านหลังของเขาเนี่ยก็ปรากฏภาพของชายคนหนึ่งที่แขวนคอตายอยู่และอยู่ดีๆไฟในห้องก็ดับลงทำให้เขาตกใจเล็กน้อยเพราะเขารู้สึกเหมือนได้ยินเสียงของใครบางคนที่กำลังกระซิบเบาๆแต่ว่าเขาก็ไม่สนใจอะไรมากนักก่อนที่เขาจะออกไปตัดภาพมาที่บ้านของลอร่าแม่บ้านของเธอกำลังทำความสะอาดและก็ร้องเพลงอย่างมีความสุขจนกระทั่งบาทหลวงพอเดินเข้ามา และเขาก็ฆ่าเธอทิ้งในบ้านหลังนั้น ในคืนนั้นฟ็อกและก็ยูเลียก็ฝันถึงเรื่องเดียวกัน ฝันของฟ็อกที่กำลังยืนทำพิธีมิสซาโดยที่มียูเลียนั่งคุกเข่าอยู่ ก่อนที่เธอจะยืนขึ้นแล้วก็เปลื้องผ้าออก พร้อมกับที่ตัวของเธอนั้นมีรอยสักอักขระที่อ่านไม่ออก เธอเดินไปหาฟ็อกที่ตอนนี้ถือถ้วยไวน์ที่เป็นตัวแทนของโลหิตพระคริสต์ ยูเลียก็ดันถ้วยนั้นให้ฟ็อกดื่ม ก่อนทั้งสองคนจะเริ่มมีเพศสัมพันธ์กันต่อหน้าพระคริสต์ ความฝันของทั้งคู่เชื่อมโยงกัน ยูเลียฝันแบบเดียวกับฟ็อก ทั้งสองคนนอนปลดปล่อยอารมณ์ทางเพศของตัวเองอยู่บนเตียงของแต่ละคน และก็ในตอนเช้าทันทีที่รู้สึกตัว ฟ็อกก็เข้ามาที่ห้องของยูเลีย เขามาหยุดที่เตียงนอนของฝาแฝด เมื่อยูเลียเดินเข้ามา ก็พูดถึงความฝันของเขาทั้งสองคนที่มันตรงกัน ยูเลียคิดว่าเธอกับฟ็อกถูกเลือกมาเป็นครอบครัวเดียวกัน เหมือนแมรี่และก็โจเซฟ แต่แล้วเสียงเคาะประตูก็ดังขึ้น ฟ็อกรีบเดินไปที่ประตูแล้วก็พบว่าลอร่านั้นมีเลือดท่วมตัวทำให้เขาตกใจมาก เธอก็เลยบอกว่านี่เนี่ยไม่ใช่เลือดของเธอ แต่เป็นใครสักคนที่ทำเลือดหกใส่เธอ เธอบอกกับเขาอย่างหมดความอดทนว่าเธอจองตั๋วไปที่แคนาดาแล้วพรุ่งนี้ เธอจะไม่ทนอยู่นี่อีกต่อไป และนี่ก็เป็นเรื่องซีเรียสสำหรับเธอ เหมือนเธอจะมีปัญหาที่โรงงานของเธอ ส่วนยูเลียก็เริ่มปฏิบัติต่อลอร่าไม่เหมือนเดิม เธอไม่ยอมพูดกับลอร่าด้วยภาษาอังกฤษ แต่ตอบกลับด้วยภาษายูเครน อาจจะเป็นเพราะว่าตอนนี้เธอเริ่มมีความรู้สึกรักและก็หึงหวงฟ็อก ลอร่าก็เลยถามถึงพระคาร์ดินัล เพราะตั้งแต่เธอมาเนี่ยยังไม่เห็นเขาเลย ฟ็อกก็เลยตอบไปว่าตอนนี้เขาอาจจะกำลังล่าสัตว์อยู่ ต่อมายูเลียก็พาลอร่ามาที่ห้องของเธอ เพื่อจะให้ลอร่าได้เห็นเด็กๆ ก่อนที่เธอจะส่งซามูเอลให้กับลอร่าอุ้ม และเมื่อเธออุ้มเด็กน้อยเธอก็ได้จ้องตากับซามูเอลอยู่ครู่หนึ่ง รอยยิ้มที่อยู่บนหน้าของลอร่าก็เริ่มค่อยๆหายไป เธอรู้สึกถึงมวลแห่งความชั่วร้ายที่แผ่ออกมาทำให้เธอนั้นหดหู่และก็น้ำตาไหล ก่อนจะส่งเด็กน้อยคืนให้กับยูเลีย ระหว่างที่ลอร่าพาฟ็อกกลับมาที่บ้านของเธอ วิทยุกำลังรายงานข่าวเกี่ยวกับโรคระบาดประหลาดที่ทำให้คนผิดเพี้ยนไปหมด ซึ่งก็มีทฤษฎีเกี่ยวกับเรื่องของวันสิ้นโลกที่กำลังเป็นที่ถกเถียงกันและก็พูดถึงอย่างมาก แต่ว่าลอร่าเนี่ยก็ไม่เชื่อข่าวนั้นแล้วก็ปิดมัน เมื่อมาถึงบ้านทั้งคู่เนี่ยก็เข้ามาพบว่าจานข้าวของลอร่าถูกปล่อยวางทิ้งไว้ ทั้งที่แม่บ้านของเธอควรจะมาทำความสะอาดแล้ว ทั้งคู่ก็ไม่สนใจก่อนที่ลอร่าจะเข้ามาเปลี่ยนเสื้อผ้า แล้วก็ลองดูเสื้อผ้าที่คิดว่าซิสเตอร์ยูเลียน่าจะใส่ได้ เพื่อจะให้เธอเอาไปใส่ โดยที่ไม่รู้เลยว่ามีศพแม่บ้านคนนั้นนอนอยู่ในตู้เสื้อผ้าของเธอ ด้านของฟอกก็นั่งดื่มเบียร์อยู่ด้านนอก ส่วนเธอที่กำลังจัดของอยู่ก็สังเกตว่ามีใครบางคนยืนจ้องเธอจากทางด้านนอก เธอรู้สึกกลัวขึ้นมาก่อนจะโทรเรียกให้ฟอกมาหาเธอ แต่เมื่อทั้งคู่มองออกไปก็ไม่เจอใคร ฟอกก็เลยกอดเธอที่กำลังเสียขวัญ ทางฝั่งของพระคาร์ดินัลที่ตอนนี้กำลังหมกมุ่นอยู่กับคำทำนาย เขาเริ่มเสียสติ และตอนนี้ก็เริ่มได้ยินเสียงจากปีศาจที่สั่งให้เขาฆ่าเด็กแฝดที่เป็นบุตรแห่งพระเจ้าซะ และเสียงของปีศาจนั้นก็คือเสียงของซามูเอลที่สั่งให้ฆ่าเจคอบน้องชายคู่แฝดของเขา พระคาร์ดินัลพยายามจะควบคุมสติของตัวเอง ก่อนที่เขาจะมองไปด้านนอกหน้าต่าง และก็เห็นบาทหลวงคนหนึ่ง เขาก็เลยคิดว่านั่นน่าจะเป็นคนของพอลที่ส่งมาตามล่าตัวเขา เขาก็เลยรีบหยิบปืนขึ้นมาและก็ออกไป จนได้เจอเข้ากับบาทหลวงคนนั้น ก่อนจะพบว่านั่นคือตัวเขาเองในตอนหนุ่ม มันคือร่างจำแลงที่ปีศาจสร้างขึ้นมา เพื่อจะให้เขาทำข้อตกลงที่จะลงมือฆ่าเจคอบ แล้วมันจะยกทุกอย่างให้กับเขา แต่ว่าเขาก็ไม่ยอมและก็ปฏิเสธ ร่างจำแลงนั้นก็เลยเดินมาหาเขาเรื่อยๆ จนทำให้เขาถอยไปเหยียบกับดักที่วางไว้ เลือดที่ไหลก็เรียกฝูงหมาป่ามาหาเขาได้เป็นอย่างดี ปีศาจกดดันเขาด้วยวิธีนี้ เมันบีบให้เขาเลือกระหว่างการยอมทำตามสัญญากับปีศาจหรือว่าจะยอมถูกหมาป่ากิน เขาที่รักและก็บูชาพระเจ้าเป็นอย่างยิ่ง ก็เลยไม่ยอมตกหลุมพรางของมัน และนั่นก็ทำให้เขายอมถูกหมาป่ากัดกินจนตาย ฝั่งของฟ็อกและก็ลอร่าที่ตอนนี้กำลังมาที่โรงงานของเธอ เพื่อที่จะมายุติและก็เจรจากับเหล่าคนงานที่ก่อม็อบขึ้น เพื่อจะเรียกร้องสิทธิลอร่าพยายามจะเข้าไปพูดคุยกับคนเหล่านั้น แต่ว่าก็ไม่ได้ผล แรงงานทุกคนดูโกรธและก็โมโหเธอมาก ฟ็อกที่ยืนอยู่เขาก็รีบเข้าไปดึงตัวของลอร่าออกมา เขารีบตั้งสติและก็พาเธอออกมาจากที่นั่น แต่ว่าจู่ๆเสียงปืนก็ดังขึ้นพร้อมกับร่างของลอร่าที่ล้มลง วินาทีนั้นหัวใจของเขาน่ะก็แหลกสลาย เมื่อลอร่าและก็ลูกที่อยู่ในท้องของเขาจากไป ฟ็อกพยายามจะสวดมนต์อ้อนวอนต่อพระเจ้า เพื่อจะดึงเธอกลับมาแต่ก็ไม่ได้ผล เขาก็เลยพาเธอส่งมาที่โรงพยาบาลด้วยสติที่เลือนลาง จากนั้นเขาก็ขับรถกลับมายังกลางป่า ที่ตอนนี้ยูเลียกำลังออกตามหาพระคาร์ดินัลที่หายตัวไป เธอเดินมาถึงถนน และก็เจอกับรถของฟ็อกพอดี ก่อนทั้งคู่จะช่วยกันตามหาพระคาร์ดินัลจนมาพบกับร่างของเขาที่กำลังถูกฉีกทึ้งจากเหล่าหมาป่า สภาพร่างกายที่แหวะเนื้อบางส่วนหายไปจากการโดนกิน ฟ็อกก็เลยจัดการไล่พวกหมาป่านั่นไป ก่อนจะเอาศพของเขากลับมาที่บ้านแล้วก็เผา ค่ำคืนนี้ถือเป็นค่ำคืนที่โหดร้ายและก็ย่ำแย่ของฟ็อก เขาต้องสูญเสียลูกและก็คนรัก และก็ต้องมาเห็นภาพการตายสุดแสนจะน่ากลัวของพระคาร์ดินัล แต่ว่าคืนนี้ก็ยังไม่จบ เพราะบาทหลวงพอลตามฟ็อกมาถึงบ้านหลังนี้แล้ว และเมื่อเขาพบกับเด็กแฝดทั้งสองคน เขาก็ยกปืนขึ้นก่อนจะเล็งไปที่แฝดผู้พี่อย่างซามูเอล แต่มันกลับมีเสียงของปีศาจสั่งให้เขาหันปืนไปทางฝั่งของเจคอบ แต่ก่อนที่เขาน่ะจะเหนี่ยวไกยูเลียก็เข้ามาทันเวลา เธอก็เลยจี้ไม้กางเขนไปที่คอของพอล แต่เขาก็เหวี่ยงเธอจนกระเด็นไปกระแทกกับโต๊ะจนเธอสลบไป ฟอกก็เลยเข้ามาต่อสู้กับเขา แต่ก็ดูเหมือนว่าฟอกจะเสียเปรียบ เขาอัดฟอกจนล้มแล้วก็บีบคอ ก่อนที่ฟอกจะหมดสติ เขาเอื้อมมือไปหยิบสร้อยที่มีจี้ไม้กางเขน และก็แทงไปที่ใต้ข้างของพอลที่ยังไม่บอด จนตอนนี้มันบอดไปอีกข้าง พอลเนี่ยก็ร้องด้วยความเจ็บปวด แต่นั่นก็ยังไม่ทำให้แรงบีบของเขาลดลงเลย จนฟอกที่ตอนนี้ใกล้หมดลมหายใจ โชคดีที่ว่าซิสเตอร์ยูเลียเนี่ยคว้าปืนมายิงใส่บาทหลวงพอลได้ทัน และในที่สุดเขาก็สิ้นใจตาย เมื่อเหตุการณ์ทุกอย่างจบลง ฟอกและก็ยูเลียก็มานั่งสงบจิตสงบใจที่ห้องครัว เขายังคงจมอยู่กับความรู้สึกมากมายที่เขาต้องแบกรับ ส่วนยูเลียที่ตอนนี้เธอเห็นชายคนเดียวกับในภาพวาดที่อยู่ในห้องครัวเมื่อยืนอยู่ด้านหลังฟอก ชายแก่คนนั้นที่ยืนอยู่มองมาหาเธอ และนั่นก็ทำให้เธอตกใจกลัวมาก เพราะเธอรู้ดีว่านี่น่ะไม่ใช่คนแน่ๆ ผีของชายคนนั้นต้องการจะสื่อสารอะไรบางอย่างกับเธอ ก่อนจะชี้ไปยังด้านบนของบ้าน ยูเลียก็เลยพาฟอกมายังห้องใต้หลังคา ตามที่ผีคนนั้นบอก เธอให้เขาดูเกี่ยวกับภาพวาดของปู่ลอร่าที่วาดไว้ ภาพของคำทำนายที่ตรงกับเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการตายของพระคาร์ดินัล และก็การตายของลอร่ากับลูกในท้อง ทุกอย่างล้วนเป็นไปตามคำทำนาย แต่ว่าตอนนี้สำหรับฟอกเขาไม่พร้อมจะรับรู้อะไรอีกแล้ว เขาหัวเราะออกมาอย่างบ้าคลั่ง ชีวิตที่เขาใช้มาทั้งหมดมันดันมีอยู่ในคำทำนาย และที่ผ่านมามีอะไรบ้างที่เขาสามารถกำหนดเองได้ ตอนนี้ฟอกเริ่มเสียสติ ยูเลียก็พยายามจะอธิบายกับเขาฟังว่า พวกเขาสามารถจะต่อสู้กับความเป็นปีศาจในตัวของซามูเอลได้ และพวกเขาต้องชนะมัน เพื่อจะปกป้องความหายนะที่เกิดขึ้นจากซามูเอล แต่ว่าตอนนี้ฟอกไม่รับรู้อะไรอีกแล้ว เขาพูดพร้อมกับหัวเราะว่าจะให้เขาช่วยอะไร ซึ่งคำตอบของเธอก็คือ การให้เขาช่วยถอดคำทำนายเหล่านี้ เพื่อจะได้รับมือกับสถานการณ์ให้ถูกต้อง เขาเข้ามาในห้องก่อนจะรีบนำแผ่นหนังทั้งหมดมาแปล แต่ว่าอยู่ๆเขาก็เห็นลอร่าที่กำลังยืนร้องไห้อยู่มุมห้อง พร้อมกับพูดสั่งให้เขาน่ะฆ่าเด็ก เพื่อที่เธอจะได้กลับมาอยู่กับเขา เสียงของเธอดังก้องในหัวเขา ปีศาจยังคงไม่ล้มเลิกความพยายามซามูเอลกำลังล้อเล่นกับความรู้สึกของมนุษย์ ยูเลียก็เลยคิดว่าตอนนี้ฟ็อกอาจจะเป็นอันตรายต่อตัวเธอและก็ลูก เธอก็เลยรีบย้ายเปลนอนของเด็กๆเข้ามาในห้องของเธอ และก็ปิดประตูล็อกมันไว้เพื่อความปลอดภัย และสิ่งที่เธอคิดก็ถูก เมื่อเธอตื่นเช้าขึ้นมา เธอก็พบกับชายชราเมื่อคืน ผีชายชราบอกให้เธอหนีไป และนั่นก็เป็นเวลาเดียวกับตอนที่ฟ็อกพังประตูเข้ามา เธอก็เลยรีบเอาชั้นวางของเนี่ยมาดักประตูไว้ แล้วก็นำลูกเธอมาใส่ตะกร้าพร้อมกับวิ่งหนีไป เธอวิ่งมาเรื่อยๆจนเจอเข้ากับตำรวจสายตรวจ เธอก็เลยคิดว่าเธอรอดตายแล้ว แต่เปล่าเลยเมื่อฟอกตามมาจนทัน เขากำลังบ้าคลั่ง และฟอกก็ใช้ไม้สำหรับเขี่ยถ่านที่เขาถือติดมือมาด้วยฆ่าตำรวจสองคนนั้นจนตาย ทางฝั่งของยูเลียเธอวิ่งหนีมาจนถึงขอบผา ไม่นานฟอกก็มาถึงพร้อมกับบอกให้เธอเนี่ยส่งเด็กมาให้เขา เขาบอกว่าที่เขาทำเนี่ยเพื่อช่วยโลก แค่เสียสละเด็กคนเดียวเท่านั้น เขาต้องการจะฆ่าเด็กนั่นทิ้งซะ เพื่อจะให้ลูกและลอร่าแฟนเขากลับคืนมา ยูเลียพยายามจะโน้มน้าวจิตใจของฟอกและก็ขอร้องให้เขาเนี่ยปล่อยเธอและก็ลูกไป แต่ว่าตอนนี้จิตใจของเขามืดบอด จนมองไม่เห็นแสงสว่างอีกแล้ว เขากำลังเดินตามเกมของซามูเอลอย่างสมบูรณ์แบบ ต่อมาเขาก็สามารถแย่งเจคอบมาได้ และก็ยกเจคอบขึ้น พร้อมกับเดินหน้าไปยังสุดขอบผา และก็เตรียมจะโยนเด็ก แต่ไม่นานก็เกิดปรากฏการณ์สุริยุปราคา เช่นเดียวกับวันที่เด็กสองคนเนี่ยกำเนิดขึ้นมา ยูเลียพยายามจะเรียกสติของฟอกให้คืนมา จนแสงสว่างของดวงอาทิตย์ที่ส่องสว่างอยู่ปรากฏขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง และนั่นก็ทำให้ฟอกได้สติขึ้นมา เมื่อต้องถูกแสงแห่งพระผู้เป็นเจ้า และก็เป็นเวลาเดียวกับที่ยูเลียตัดสินใจยิงปืนไปที่ฟอก เขาล้มลงพร้อมกับลมหายใจสุดท้าย และไม่นานนักพระผู้เป็นเจ้าก็ได้ประทานลมหายใจคืนให้กับเขา เพื่อกลับมาเป็นพ่อของเด็กแฝดตามคำทำนาย เขาทั้งสองคนกลับมายังบ้านกลางป่า เด็กทั้งสองคนปลอดภัยดี ยูเลียกับฟอกก็ตกลงจะเป็นสามีและก็ภรรยากัน พร้อมกับสร้างครอบครัวด้วยกัน บวกกับการสั่งสอนและก็ชี้นำทางให้กับแฝดเพื่อเตรียมพร้อมให้กับซามูเอลนั้น ก็ได้รับความรักและก็ขัดเกลาเขาไปในทางที่ดี แล้วเรื่องราวทั้งหมดก็จบลง และเพื่อนๆเลยครับคิดว่าหนังเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยสำหรับผมอยากจะบอกว่าเรื่องนี้เป็นอะไรที่สนุกตื่นเต้นและก็ระทึกขวัญมากบวกกับเรื่องราวที่น่าจับตามอง การเล่าเรื่องที่ปะติดปะต่อกัน และก็ดำเนินเรื่องได้อย่างดี มันทำให้ตัวเนื้อเรื่องเนี่ยเป็นอะไรที่เข้าใจง่ายนะครับบวกกับจุดแข็งของเรื่องนี้เนี่ยก็คือรูปลักษณ์กับงานศิลปะที่น่าทึ่ง มันทำให้เรานั้นหลงใหลกับการใช้แสง สีเสียง และก็การใช้มุมกล้องเป็นอย่างดี บวกกับเรื่องราวที่มีการเจาะลึกประเด็นต่างๆ ที่ทำให้เราเนี่ยคิดตามตลอด และนั่นก็ทำให้หนังเรื่องนี้มีคุณค่าแก่การรับชมอย่างมากเลย ส่วนเรื่องความสยองและก็ความระทึกขวัญเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลย เพราะมันทำมาได้ค่อนข้างดีพอสมควร สุดท้ายนะครับหนังเรื่องนี้ก็สามารถทำคะแนนจากเว็บไซต์ IMDb ไปได้ 4.7 คะแนน ส่วนทางฝั่งมะเขือเน่านะครับ Rotten Tomato เนี่ยได้ไป 61%และถ้าหากใครชอบนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อจะให้พวกเรามีกำลังใจในการทำผลงานต่อไปสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันในเรื่องต่อไปครับ ถ้าหากใครที่อยากชมสปอยมังงะ ตอนนี้อ้วนน้อยซอย2กลับมาแล้วนะครับ เป็นช่องที่จะรวบรวมมังงะสนุกๆ โหดสยองขวัญ ดิบ เถื่อน และไม่ใช่มังงะแบบที่เราเคยทำมาก่อน เพราะการ return กลับมาในครั้งนี้ มันจะเป็นอะไรที่ดีกว่าเดิม และไม่ใช่มังงะภาพขาวดำ มันคือมังงะภาพสี ที่พวกเรานั้นได้รังสรรค์กันมาอย่างเต็มที่ เพื่อจะให้เพื่อนๆและก็น้องๆนั้น ได้อรรถรสในการรับชมมากขึ้น ถ้าหากใครที่เป็นสายมังงะแล้วก็ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวง